ALL ONLINE Affiliate สมัครง่ายๆ ทำตามนี้เลย ให้เพื่อนๆเข้า Google พิมพ์ ALL ONLINE Affiliate จะเห็นว่ามีลิงก์บล็อก ALL ONLINE ให้กดเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นคำว่าคลิกที่นี่เพื่อสมัครสมาชิก
สำหรับการสมัครผ่านบล็อก สามารถสมัครผ่านอีเมล หรือเชื่อมบัญชี Google หรือ YouTube ได้เลยนะคะ
หรือถ้าใครมีแอป 7-Eleven ก็สามารถสมัครผ่านแอปได้นะคะ เพียงเข้าแอป 7 กดเข้าไปตรงนี้เลย ALL Online เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเพื่อนๆจะเห็นรูปแบบนี้ กดเข้าไปก็จะเป็นหน้าสมัครการใช้งานค่ะ
สำหรับการสมัครผ่านแอป จะต้องสมัครผ่านอีเมลเท่านั้น ไม่สามารถเชื่อมบัญชี Google ได้นะ ตาม policy ของแอป
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลงทะเบียน เพื่อนๆสามารถตั้งอีเมลและรหัสผ่าน ไว้สำหรับเข้าใช้งานในครั้งต่อไปค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นสำหรับใส่ลิงก์เว็บไซต์โซเชียลของเรานะคะ วิธีการหาลิงก์เว็บไซต์นะคะ เปิดแอป Facebook เข้าหน้าโปรไฟล์ของเราจะมีจุด 3 จุดขวามือ ให้กดเข้าไปและเลื่อนมาด้านล่างสุดจะมีให้คัดลอกลิงก์ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเราจะเลือกเป็นบุคคลทั่วไปค่ะ หรือว่าถ้าใครเป็นบุคลากรขององค์กรนะคะ ก็สามารถเลือกได้ตามสถานะของตนเองได้เลยค่ะ และกดติ๊กถูกตรงนี้กดลงทะเบียนแค่นี้การลงทะเบียนก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ และเราก็มาเข้าสู่ระบบนะคะ ให้เรากรอกอีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ในตอนแรกนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ ก็ไปต่อกันที่ Edit Profile ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์อีเมล หรือที่อยู่ และสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือ เพื่อนๆต้องอย่าลืมใส่รหัสบัตรประชาชน และบัญชีธนาคารนะคะ
เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับรับค่าคอมมิชชั่นค่ะ คลิปต่อไปเราจะมาสอนวิธีการสร้างลิงก์กันนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะ